เป้าหมายของผมคือสร้างนักธุรกิจให้มีรายได้เกินเกินหนึ่งแสนเหรียญขึ้นไปฮะเพื่อไปอยู่ใน Business for Home ก่อน
ครับ อยากให้คุณป้อมเล่า
ครับ
ของทำดีที่มาที่ไปหน่อยครับ
เอ่อที่มาที่ไปอะครับมันก็เริ่มต้นจากการที่ผมเองก็มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายนี่แหละครับแล้วก็พออยู่นานๆนะครับมันก็ความคิดในการทำธุรกิจมันก็เปลี่ยนไปอะครับพี่คือต้องต้องเรียนกับทางเอ่อ NewsFeed อย่างนี้นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราเริ่มต้นเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายใหม่ๆอะครับสิ่งที่เรารู้สึกก็คือว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเองใช่ไหมฮะอยากได้เงินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเวลาเราทำนานวันขึ้นไปเราเริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างเงี้ยครับสิ่งที่มันต้องย้อนกลับมามองก็คือว่าเรามามองเห็นคนที่เขาติดตามเราอะครับพี่ครับ เขาติดตามเรามานานแต่บางทีเขายังไม่ประสบความสำเร็จเราก็เลยมานั่งวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะแล้วปัจจัยอะไรที่มันทำให้คนเหล่านี้เขาไม่ประสบความสำเร็จอะครับเพราะว่ายิ่งเรามองเข้าไปในตาเขาครับเรารู้สึกเลยว่าเขาเขายังมีหวังที่เขายังตามเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือว่าเอ่อเราปฏิเสธไม่ได้ว่า บริษัทก็มีส่วนในการที่จะทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมก็เลยตัดสินใจก็คือว่าทิ้งเรื่องของเป้าหมายส่วนตัวของตัวเองอะครับมาก่อตั้งกลุ่มธุรกิจทำดีขึ้นมาเพื่อที่แบบอยากให้คนที่เขาติดตามเราแล้วก็คนที่จะเข้ามาในครั้งต่อๆไปครับเขาประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ง่ายขึ้นนะครับพี่อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับครับ
โอเค
ครับ
แล้ว vision ในการนำพาทำดี
ครับ
เราวางแผนหรือว่าวางกรอบยังไงครับในการนำพาองค์กร
ครับคือจริงๆเรามีแผนสิบปีสิบปีในการรันรันธุรกิจในกลุ่มธุรกิจทำดีของเรานะครับว่าสิบปีเนี่ยเราจะไปอยู่ตรงจุดไหนแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนให้ทาง NewsFeed เข้าใจก็คือว่า ในธุรกิจเครือข่ายมันมันเป็นธุรกิจที่ต้องทำงานเกี่ยวกับผู้คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำก็คือในเฟสแรกผมใช้คำว่าเป็นเฟสกันแล้วกันเราแบ่งงานออกเป็นทั้งหมดเนี่ยสามเฟสด้วยกันนะครับในเฟสแรกที่เราทำก็คือ หนึ่งถึงสาม ปีแรกเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเรื่องของการวางรากฐานวัฒนธรรมองค์กรก่อนเพราะว่าถ้าสมมติว่าในองค์กรของเราหรือคนของเราเองเนี่ยนะครับเขายังไม่รักกันแล้วก็ไม่สามัคคีกันเนี่ย มันก็คงที่จะไม่สามารถที่จะทำให้องค์กรทั้งองค์กรนะครับขับเคลื่อนไปสู่จุดสูงสุดขององค์กรได้เพราะฉะนั้นในช่วงสามปีแรกเป็นช่วงที่ผมจะเน้นเรื่องของออฟไลน์เป็นหลักเรื่องเน้นเรื่องของสายสัมพันธ์เน้นเรื่องของการสร้างลูกหม้อของบริษัทสร้างทีมของเราขึ้นมาให้เขามีความแข็งแรงทางด้าน mindset ทางด้าน skill อะไรพวกนี้ครับให้ครบถ้วนเลยอันนี้คือในช่วงสามปีแรกแต่พอในช่วงสามปีหลังเนี่ยมันก็จะเป็นปีที่เราเริ่มก้าวเข้าสู่ตลาดออนไลน์แล้วก็ในโซนของต่างประเทศนะครับตอนนี้เรามี plan ก็คือที่มันเร็วกว่าแผนเราเนี่ยก็คือว่า เรามี plan ที่จะออกไปในมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย แล้วก็รวมไปถึงฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือในช่วงสามปีสามปีหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปีที่เราบุกเรื่องของ ออนไลน์ แล้วก็บุกเรื่องของตลาดต่างประเทศเพื่อขยายฐานการตลาดนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยมีความตั้งใจก็คือว่าอยากจะเป็นบริษัทไทยบริษัทแรกนะที่สามารถเติบโตในต่างประเทศได้แบบมั่นคงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในภูมิภาค อาเซียนนะครับ รวมไปถึงในเอเชีย แล้วก็ในฝั่งยุโรป แต่จริงๆเป้าหมายของเรา จริงๆเลยก็คือว่า สิบ ปีเนี่ยเราต้องการยืนอยู่ใน top ร้อยของโลก อันนี้คือคือความตั้งใจของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ เราจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันอาจจะต้องย้อนกลับมาถึงจุดเริ่มต้น ก็คือว่าลูกหม้อของเราหรือว่า เขาเรียกว่าขุนพลของเราเนี่ยมีความแข็งแรงทางด้านความคิดมากน้อยแค่ไหน แล้วตัวบริษัทเองเนี่ยมีความพร้อมที่จะเดินหน้าแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะนั้นเนี่ยเราถึงต้องค่อยๆเดินทีละ step เพราะว่าแน่นอนครับเป้าหมายเราใหญ่ก็จริง แต่ถ้าสมมุติเราเดินข้ามขั้นนะครับพี่เราเดินข้าม step ที่มันสำคัญไป เราไปโหมเอาในสิ่งที่ยังไม่จำเป็นในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้องค์กรเราล่มล่มสลายไปเลยก็ได้ เราก็เลยต้องพยายามที่จะบังคับตัวเองครับให้เติบโตในกรอบที่มันควรจะเป็น ไม่ได้เติบโตในกรอบที่คนอื่นอยากให้เราเป็นอย่างเงี้ยครับพี่ การที่จะไป top ร้อยของโลกได้อย่างที่บอกแหละครับ มันมีองค์ประกอบหลาย ๆ ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการภายในนะครับ ด้วยความที่ผมเองอยู่ในธุรกิจค้าปลีกมาเกือบตลอดชีวิตนะฮะพอกระโดดเข้ามาในธุรกิจเครือข่าย มันก็จะมี how to อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันควรจะเป็นแบบนี้ คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในโลกของธุรกิจเครือข่ายบางทีเขาอาจจะยังไม่เข้าใจโลกภายนอกนะครับว่าธุรกิจข้างนอกมันเป็นยังไง แต่สิ่งที่เราทำก็คือ เราพยายามสร้างสองสิ่งนะครับที่ให้มันสามารถเดินไปควบคู่กันได้ สิ่งแรกก็อย่างที่ผมเล่าให้ทาง NewsFeed ฟังนะครับก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าวัฒนธรรมองค์กร อันนี้มันต้องชัดต้องเด่นจริงๆนะครับแล้วก็ต้องเป็นความเป็น unity จริงๆนะครับมันถึงจะพาองค์กรไปถึงระดับโลกได้ อีกอันนึงนะครับที่ สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของ infrastructure หรือเรื่องเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของบริษัทนะครับในในในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาจะมองกันอยู่ประมาณ สองสาม ประเด็น ประเด็นแรกก็คือเรื่องสินค้า ประเด็นที่สองแผนการตลาด ประเด็นที่สามระบบนะฮะแต่สิ่งที่เรามองคือเรามองมากกว่านั้น สาม เรื่องนี้เป็นแค่เป็นแค่ subset หนึ่งสิ่งที่เรามองมากกว่านั้นก็คือ infrastructure ที่เรากำลังวางเอาไว้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาขา เรื่องของแนวทางการทำตลาด เรื่องของการเข้าถึงของผู้บริโภคที่จะสามารถเข้าถึงได้ในวันที่upline เขาเกษียณไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับรวมไปถึงเครื่องมือในการที่จะทำให้คนของเราอ่ะสามารถทำงานได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเลย ตอนนี้เราก็เลยดีไซน์ รูปแบบแล้วก็ระบบของบริษัทออกมาเป็นทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนในการดูแลเรื่องของสินค้า อันนี้เราแยกบริษัทในการดูแลนะครับ ส่วนที่สองก็คือบริษัทที่ดูแลในเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ แน่นอนครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะประสบปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาเราทำสายงานนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราเองต้องทำ center เองแต่วันนี้บริษัทรับหน้าที่เป็นเป็นเจ้าภาพในการดูแลเรื่อง center ทั่วประเทศเราจะเห็นว่าบริษัทรุ่นพี่เราอะครับที่เป็นบริษัทใหญ่ๆระดับประเทศหรือที่เป็นเบอร์หนึ่งณปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีสาขาอยู่ทุกทุกทุกแทบจะทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือว่าเราอยากให้มันเกิดภาพแบบนั้นเกิดขึ้นเพราะเรารู้ว่าโดยเฉพาะในฐานการตลาดในเมืองไทยเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นตลาดออฟไลน์และคนยังต้องการความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นในแบรนด์นะครับถ้าสมมุติเราเป็นบริษัทเล็กๆนะครับแล้วเราสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คนไม่ได้ โอกาสที่เราจะเติบโตไปในระดับโลกมันก็ยากสิ่งที่ทำดีทำสิ่งที่เราทำก็คือเราก็เพียงแค่เอาตัวเองอะครับไปอิงกับไม้ใหญ่ยกตัวอย่างเช่นคือสาขาของเราส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเอาไว้ในสถานบริการน้ำมันเลย เอาไว้ในปตทเอาไว้ใน พี ที ไว้ในบางจากเนี่ยครับทำไมเราต้องเอาไปไว้ในสถานบริการน้ำมันแบบนั้นนะครับเหตุผลก็เพราะว่าสถานบริการน้ำมันเนี่ยมันเป็น community อะครับเป็นสังคมของคนต่างจังหวัดนะครับคนส่วนใหญ่เวลาสัญจรไปเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะส่วนใหญ่ก็จะแวะสถานบริการน้ำมันและเขาก็จะเห็นเห็น outlet ของเราเห็น center ของเราเห็นแบรนด์ของเราอะครับมันทำให้คนเกิดภาพจำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้แบรนด์ของเราแข็งแรงมากขึ้นด้วยความที่เราไปอยู่กับแบรนด์ใหญ่อะครับเราไปอยู่กับปตทอย่างเงี้ยฮะมันทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออบริษัทเรามีความมั่นคงไม่งั้นคงไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในในแบรนด์ที่มันใหญ่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เราใช้นะครับเพราะนั้นเนี่ยในในช่วงแรกในช่วงสามปีแรกเนี่ยนอกจากในเรื่องของการวางรากฐานเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรแล้วเนี่ยเราก็ยังวางรากฐานเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานคำว่าโครงสร้างพื้นฐานของผมก็คือเรื่องของการวาง center หรือสาขาต่างๆให้กระจายอยู่ทั่วประเทศเพื่อให้มันง่ายต่อการที่ผู้บริโภคเนี่ยจะเข้ามาใช้บริการแล้วมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าภาพลักษณ์หรืออัตลักษณ์ที่ดีนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นกลยุทธ์ที่เราที่เราใช้อยู่นะครับทำไมเราต้องวาง infrastructure ในเมืองไทยให้มันครอบคลุมแน่นอนครับเราต้องการความแข็งแรงความแข็งแรงที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งความแข็งแรงเรื่องของฐานะสถานะทางการเงินก่อนแล้วกัน ถ้าสมมติในประเทศไทยเรายังไม่สามารถยึดครองได้ครับการที่เราจะ reference หรืออ้างอิงตัวเองไปสู่ตลาดโลกก็ยากเพราะนั้นเนี่ยคือเป้าหมายของผมในช่วงห้าปีแรกก็คือทำให้เราเนี่ยติดอย่างน้อยๆ top top three หนึ่งในสามหรือหนึ่งในห้าก็ยังดีนะฮะของประเทศก่อนโดยการที่ทำให้ทุกคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยรู้จักแบรนด์เรา อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องวางตัวเองให้ถูกที่ถูกทางให้คนได้เห็นภาพของเราได้ได้ชัดเจนขึ้นนะครับเมื่อเรามีความแข็งแรงในเมืองไทยแล้วเนี่ยนะครับผมว่าโอกาสที่เราจะเติบโตออกไปในต่างประเทศเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ยากเพราะโลกยุคนี้มันเป็นยุคที่ค่อนข้างที่จะ worldwide แล้ว เพราะนั้นเนี่ยเเราก็เลยพัฒนาอีกส่วนหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือในส่วนของออนไลน์ นะครับส่วนเนี้ยมันจะทำให้คนของเราสามารถเดินทางไปทำงานในต่างประเทศได้ง่ายขึ้นประเด็นก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ถ้าเป็นในวงการธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาก็จะไปหันไปมองเรื่องของแอปพลิเคชันเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแต่เรากลับไม่ได้มองอย่างนั้นเรากลับเลือกเครื่องมือที่คนของเราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วอย่างเช่นโปรแกรม ไลน์ อย่างเงี้ยครับเราพัฒนาแพลตฟอร์มบน ไลน์ เพื่อให้คนเข้าถึงข้อมูลของเราได้ง่ายขึ้นและมีการเขาเรียกว่าผูกลูกค้าไว้กับเราแล้วเรามีการส่งข้อมูลให้กับเขาได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นสิ่งที่เราวางเอาไว้ก็คือเราเราได้วางโครงสร้างไว้หมดแล้วครับว่าเราจะทำในพื้นที่แต่ละประเทศแบบไหนอย่างไรทีนี้ประเด็นก็คือว่าพอเราแข็งแรงในประเทศไทยอะครับเราเป็นที่น่าสนใจแต่ก่อนเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเราก็จะไปดึงสายงานถ้าเป็นโดยธรรมชาติเราจะไปดึงสายงานจากบริษัทแม่ในต่างประเทศเข้ามาแล้วก็มาเริ่มต้นสตาร์ทในเมืองไทยแต่ทุกวันนี้ด้วยความที่โลกมันเล็กลงอะครับการสื่อสารมันเล็กลงมันมันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าถ้าเรามีดีมากพอและเราแข็งแรงมากพอนะครับ แล้วคนของเราประสบความสำเร็จไปติดอยู่ใน Business for Home เยอะขึ้นเป้าหมายของผมคือสร้างนักธุรกิจให้มีรายได้เกินเกิน หนึ่งแสนเหรียญขึ้นไปฮะเพื่อไปอยู่ใน Business for Home ก่อน สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อมาก็คือเราจะทำยังไงให้เขาสามารถเดินทางไปเปิดธุรกิจในต่างประเทศ ได้ โดยเราก็มีกลยุทธ์ในการที่จะเดินทางไปในแต่ละประเทศเขาเรียกว่าฮับฮับของขายตรงจริงๆเนี่ยในในเอเชียไม่ใช่เมืองไทยนะครับเมืองไทยเป็นตลาดที่ที่ดีดีกว่าแต่ฮับของขายตรงในเอเชียจริงๆก็คือที่มาเลเซีย สิ่งแรกที่เรากำลังจะทำก็คือว่าเราจะไปไปตั้งสำนักงานที่มาเลเซียเพิ่มเพราะว่านักธุรกิจส่วนใหญ่อะครับที่มาจากต่างประเทศส่วนใหญ่ถ้ามาเนี่ยจะไม่ได้มาเมืองไทยก่อนนะครับจะไปที่มาเลเซียก่อน ไปที่มาเลเซียก่อนครับไปคัดเลือกบริษัทในมาเลเซียประมาณนั้นเพราะนั้นเราอ่ะจะเป็นบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทข้ามชาติที่ไปตั้งที่มาเลเซียเสร็จแล้วเราก็เริ่มกระจายจากตรงนั้นแหละครับไปสิงคโปร์ไปอินโดนะครับแล้วก็ออกไปสู่ในส่วนของเอ่อทางยุโรปทางอะไรอย่างเงี้ยครับทางอเมริกาแต่ความฝันสูงสุดของผมก็คือผมอยากมีสำนักงานที่รัฐยูทาห์ ที่อเมริกาโอเคครับส่วนกลยุทธ์ในช่วงหกเดือนหลังเนี่ยเนื่องจากว่าคือในช่วงหกเดือนแรกของปีครับก็อย่างที่ทราบกันทุกบริษัทก็ได้รับผลกระทบกันหมดนะครับรวมถึงเราด้วยนะครับแต่โชคดีที่แบบว่าเราเองเนี่ยก็มีการเตรียมพร้อมเรื่องของการตลาดออนไลน์แล้วเราเข้ามาใช้ทันพอดีก็ไม่จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากมายสักเท่าไหร่แต่ทีเนี้ยเป้าหมายของเราก็คือภายในปีนี้หกเดือนหลังเนี่ยเราต้องการยอดธุรกิจประมาณ หนึ่งพัน ล้านทีเนี้ยคำถามก็คือว่าแล้ว หนึ่งพัน ล้านมันจะไปได้ยังไงในช่วงระยะเวลาเพียงแค่หกเดือนแล้วกระแสของทำดีก็ไม่ใช่ว่าแบบจะดีแบบเลิศเลอหรือว่ามีผู้นำกระโดดเข้ามาเยอะแยะมากมายเนี่ยครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกท่านก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเราถ้าเราลองสังเกตขออนุญาตอ้างอิงนะครับแล้วเราลองสังเกตบริษัทที่เป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทยตอนนี้เราจะสังเกตได้เลยว่าในบริษัทที่ที่เขาดำเนินกิจการอยู่ที่เป็นเบอร์หนึ่งในบ้านเรามียอดธุรกิจเป็นหลักหมื่นล้านเนี่ยจะ เราแทบจะไม่ได้ยินข่าวเรื่องของการโยกย้ายหรือว่าเรื่องของการกระโดดเข้าของผู้นำเบอร์หนึ่งหรือว่าเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอะ ดึงดูดผู้นำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่คำถามที่มันเกิดขึ้นก็คือแล้วทำไมบริษัทนั้นเนี่ยยังมียอดขายเป็นหมื่นล้านได้ อันนี้คือเป็นคำถามหนึ่งที่ผมคาใจมาโดยตลอดผมก็มาศึกษาแล้วผมก็กลับมาพบว่าอ๋อจริงๆแล้วก็คือเขามีเขาเรียกว่าวัฒนธรรมที่แข็งแรงแล้วก็ มีลูกหม้อครับมีคนของเขาที่มีศักยภาพแล้วก็มีความเป็น unity ในองค์กรรักในองค์กรแล้วก็สามารถสร้างธุรกิจบนพื้นฐานความถูกต้องเราก็เลยมารู้สึกว่าอ๋อโอเคงั้นเราเลิกโฟกัส ในส่วนของผู้นำที่จะเข้ามาดีไหมถ้าเขาจะเข้ามาเนี่ยให้เขาเข้ามาด้วยความที่เป็นเราแทนที่เราจะดึงเขาเข้ามาแล้วเราต้องเปลี่ยนตัวเองไปตามเขาเพราะว่าเราเองเนี่ยนะครับมีมีมีโมเดลของเราเรามีเป้าหมายของเราว่าสิบปีเราต้องการไปติด top โลกเพราะนั้นเนี่ยเราต้องยึดถือในแบบฟอร์มหรือว่าสิ่งที่เราวางลงมาแต่สิ่งที่เรากำลังจะทำตอนนี้ก็คือเราหันมาพัฒนาแล้วก็เพิ่มศักยภาพให้ลูกหม้อของเราแล้วก็คนของเราให้เขาเติบโตก้าวขึ้นมาเป็นคนแถวหน้ากฎทวีคูณเท่านั้นครับที่จะทำให้เราไปถึงหลักพันล้านได้เพราะนั้นเนี่ยในหกเดือนหลังเนี่ยครับเราก็เลยมีกลยุทธ์หนึ่งก็คือว่าในหกเดือนหลังเนี่ยเราจะมีการจัดฟังก์ชันงานที่เรียกว่างานแคมป์ทุกเดือนเลย จัดทุกเดือนเลยครับเราจะเริ่ม run กันรอบแรกก็คือสองร้อยคนวันที่สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ในเดือนถัดไปเราก็จะ run แบบนี้ run แบบนี้ run แบบนี้คำถามก็คือแล้วคนที่เข้ามาในงานแคมป์จะได้อะไรนะครับเราก็สร้างเขาเรียกว่า เอ่ออีกกลยุทธ์หนึ่งขึ้นมาซ้อนกันนะครับเราเรียกเขาเรียกว่ากลยุทธ์นี้ว่าเรื่องของการทำให้คนคิดเหมือนกันเพื่อให้มันเกิดกฎทวีคูณครับแน่นอนครับในเรื่องของเป้าหมายของบริษัทเองนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทาง NewsFeed ได้ทราบนะครับว่าในช่วง ในช่วงหกเดือนหลังเนี่ยนะครับเราต้องการยอดธุรกิจ หนึ่งพัน ล้านเหตุผลที่เราต้องการยอดธุรกิจ หนึ่งพัน ล้านในในหกเดือนหลังไม่ใช่เพราะว่าเราอยากรวยนะครับพี่แต่เราต้องการเอ่อเป็นสตาร์ดวงใหม่อะเราต้องการเดินตามแผนที่เราวางเอาไว้เพราะว่าแผนเราเนี่ยเรามีแผนสิบปีในการที่เราจะไปติด top ร้อยของโลกเพราะนั้นเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองของเราแล้วในการทำธุรกิจมันควรจะเป็นปีที่เราเติบโต แล้วก็มีคนของเราประสบความสำเร็จ เพื่อที่ในปีที่สามเนี่ยในเฟสที่สองในการทำธุรกิจของเราคือเราต้องการที่จะเริ่มออกต่างประเทศนะครับเพราะนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราค่อนข้างที่จะชัดเจนก็คือหกเดือนนี้นะครับเราต้องการยอดขายพันล้านเพื่อที่จะสะสมสภาพกำลังเพื่อที่จะเดินทางออกไปต่างประเทศนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราเตรียมตัวไว้ก็คือในทีมบริหารนะครับเราก็เริ่มเสริมกำลังนะครับในความแข็งแกร่งของคนที่มีความสามารถเข้ามาดูแลนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อเป้าหมายก็คือเราต้องการเป็นบริษัทไทยบริษัทแรกนะที่สามารถทำตลาดในระดับโลกได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ต้องการที่สุดเลยครับก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่สนใจในเส้นทางสายนี้นะครับหรือว่าอยากที่จะมีอาชีพเสริมนะครับหรืออยากที่จะสร้างรายได้หรืออยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะครับจากอาชีพเดิมๆที่เราเคยทำอะไรเงี้ยนะผมเชื่อว่าในธุรกิจขายตรงหรือในวงการธุรกิจขายตรงเนี่ยก็เป็นอีกวงการหนึ่งเป็นอีกอาชีพหนึ่งเป็นอีกสายอาชีพเป็นอีกสาขาหนึ่งที่มีคนประสบความสำเร็จเยอะมากนะครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันเท่าที่ผมเห็นในวงการธุรกิจนี้ก็คือว่า จะมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นนะครับแล้วก็จะมีคนที่ประสบความสำเร็จโดยใช้ระยะเวลาที่ยาวนานแต่สิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือว่าเราอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นแต่สามารถรักษาความสำเร็จไว้ได้นานๆยาวๆและทุกคนจะพบกับความสุขที่แท้จริงก็คือทุกคนจะได้เกษียณตัวเองแบบมีรายได้หรือที่เราเรียกมันว่า passive income จริงๆครับกับธุรกิจทำดีอันนี้ผมฟันธงแล้วก็การันตีเลยครับ
<laughs>